ก็ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันระหว่างเอริกเทนฮากกับแมนยูเนี่ยมันจะนิ่งแล้วนะ ดูทรงคงไม่ปลดแน่ๆ แต่เด็กผีที่ไม่เซฟเทนฮากเนี่ยก็แอบคิดไม่ได้เช่นกันว่า ถ้าผลงานของทีมมันยังไม่ดีขึ้น และต้องมีการปลดเทนฮากออกจากตำแหน่งจริงๆ ใครจะเข้ามาสานงานต่อดี ซีดานที่ทุกคนอยากได้เนี่ยเขาไม่รับงาน โทมัสทูเคิลที่พี่อ้นอยากได้ไปคุมทีมชาติอังกฤษแล้ว ส่วนคนที่ไม่ต้องการเลยคือแกเรตเซาเกต ถึงแม้เซอร์จิมจะชอบจริงๆก็ตาม อีกคนหนึ่งก็คือรูเบนอาโมริม คนนี้ก็ลูกผีลูกคนมีข่าวแล้วก็เงียบไปแล้ว อ้าว แล้วทีนี้จะเอาใครมาดี สรุปสุดท้ายเหลืออยู่คนหนึ่งอยู่ดีๆก็โผล่เป็นข่าวมาแล้ว แล้วคนนี้เจ๊ดำชอบด้วย ต้องบอกว่ามีข่าวดีให้เด็กผีได้มโนกันเล่นอีกแล้ว ว่าถ้าหากคนนี้มาคุมแมนยูมันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าล่าสุดมีรายงานจาก Daily Mail สื่อของอังกฤษว่าตัวแทนของแมนยูได้มีการติดต่อไปพูดคุยกับชาบี้ เอร์นันเดส อดีตกุนซือวัย สี่สิบสี่ ปีของบาร์เซโลนาที่กำลังว่างงานอยู่ ถ้าหากว่าสโมสรต้องแยกทางกับเอริกเทนฮากในท้ายที่สุด เฮ้ย ถ้าคนเนี้ยเอาด้วย โดยทาง Daily Mail ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าแมนยูนั้นได้มีการติดต่อกับชาบี้ถึง สอง ครั้งในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาซึ่งตัวแทนของสโมสร สี่ คนที่ไปพูดคุยกับชาบี้ ก็นำโดยโอมาเบอราดา ซี อี โอ ที่เพิ่งจะบินไปบาร์เซโลนาในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา รวมไปถึงเซอร์จิมแรดคลิฟที่อยู่สเปนอยู่แล้ว เพราะว่าแกไปให้กำลังใจทีมเรือใบของอินีออสที่กำลังแข่งอเมริกาคัพอยู่พอดี โอ้โห เอาไว้เฮ้ยคุยจริงจังซะด้วย ซึ่งตัวของชาบี้เองก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่อยากคุมทีมในสเปนอีกแล้ว ส่งผลให้เทนฮากยังวางใจอนาคตของตัวเองกับแมนยูไม่ได้ โดยเกมต่อไปเทนฮากจะต้องพาทีมบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ในฟุตบอลยูโรปาลีกคืนวันพฤหัสบดีนี้ ก่อนจะกลับมาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมที่ลอนดอนในคืนวันอาทิตย์ ทั้งเฟเนทั้ง เวสต์แฮม โอ้โห หนักๆทั้งนั้น ชาบี้เนี่ยยิ้มหวานเลยมั้ง ส่วนผลงานการเป็นกุนซือของชาบี้ เอร์นันเดส เริ่มจากการเป็นกุนซืออัลซาดในลีกของกาตาร์ซึ่งเป็นสโมสรสุดท้ายก่อนที่เจ้าตัวจะแขวนสตั๊ด โดยเริ่มคุมทีมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า จนถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งคุมทีมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง นัด ชนะ หกสิบเจ็ด เสมอ สิบเจ็ด แพ้ไป สิบแปด นัด คว้าแชมป์ลีกกาตาร์หนึ่งสมัยและบอลถ้วยอีก สี่ รายการ ถัดมาก็คือบาร์เซโลนาที่เริ่มคุมทีมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ยี่สิบสี่ โดยคุมทีมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด ชนะ แปดสิบเก้า เสมอ ยี่สิบสี่ แพ้ไป ยี่สิบเก้า นัด คว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้ หนึ่ง สมัย กับแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพอีก หนึ่ง สมัย ก็ถือว่าคุมทีมมาแค่ สอง สโมสรเท่านั้นนะ คือถ้าหากว่าสุดท้ายแมนยูปลดเอริกเทนฮากออกจริงแล้วไปดึงชาบี้ เอร์นันเดสมาคุมทีมต่อเนี่ย โดยส่วนตัวของพี่อ้นบอกเลยว่าเอานะ ในฐานะที่แกเป็นตำนานนักเตะคนหนึ่งของโลกฟุตบอลนะ ประสบความสำเร็จมากมายตอนเป็นนักเตะ เอาง่ายๆอ่ะ ตอนแกอยู่บาร์ซ่าด้วยวิธีการเล่นของบาร์เซโลนาที่มันแบบตากีตาก้าต่อบอลกันสวยงามบุกดุดัน แกก็คงซึมซับอะไรแบบนั้นมาอยู่ในตัวเองแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าแกคุมทีม แกก็คงให้ลูกทีมเล่นต่อบอลสั้นๆ สวยงามบุกถล่มใส่คู่แข่งแบบบาร์เซโลนาแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าแมนยูหลังจากป๋าเฟอร์กี้ไปแล้ว บุกไม่มันเลย เล่นไม่ entertain เลย ชาบี้ เอร์นันเดส อาจจะเป็นคำตอบที่ทุกคนถามหาก็เป็นได้ แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ เพราะว่าเพิ่งมีข่าวกันแค่วันเดียวเท่านั้น เกิดเอริกเทนฮากจับพลัดจับผลูกลับมาทำฟอร์มดี กลับมาพาทีมคว้าแชมป์ได้ ก็อาจจะอยู่กันยาว แต่ถ้าไม่โอกาสของชาบี้ก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นเด็กผีคิดเห็นยังไงกับชาบี้ เอร์นันเดส อยากให้มาคุมแมนยูไหม หรือว่าไม่อยาก อยากได้ใครก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมนะ ฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยครับ